กินหมูกระทะที่บ้านนะคะ เป็นอะไรที่ฮิวใจสุดๆไปเลยค่ะ ได้ทำเองทุกขั้นตอน แล้ววันนี้นะคะ ได้เครื่องกรองน้ำหัวก๊อกมาใหม่ แบรนด์ของ Philips Water AWP3704 กะว่าจะเอามาล้างผักที่บ้านทานวันนี้ค่ะ วิธีการใส่เครื่องกรองน้ำหัวก๊อกก็ง่ายมาก แม่บ้านอย่างเราเปลี่ยนเองได้สบายเลยค่ะ ในกล่องนี้นะคะ จะมีทั้งคู่มือตัวแปรงและอะแดปเตอร์เปลี่ยนตรงหัวก๊อกมาให้ด้วยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยก็คือเครื่องกรองจ้าสำหรับคนที่ลืมแบบเรานะคะเขายังมีตัวเลขนี้เพื่อให้เราเลื่อนมาตรงเดือนที่เราได้เริ่มใช้นะคะ ส่วนสัญลักษณ์นี้คือน้ำที่ไหลออกมาแบบปกติ และแบบที่กรองน้ำได้ค่ะทำเองได้ง่ายมากๆ แค่หมุนหัวก๊อกตัวเก่าออก แล้วก็เลือกเปลี่ยนตัวแปรงที่เหมาะกับก๊อกน้ำบ้านเราค่ะ ก่อนใช้นะคะ ให้หมุนตรงนี้ออกก่อน เพื่อเอาพลาสติกตรงไส้ตัวกรองออกมาก่อน ถ้าไม่แกะออกนะคะ เดี๋ยวจะใช้ไม่ได้นะคะ ไส้กรองตัวนี้สามารถใช้ได้นานถึง 3 เดือน หรือกรองน้ำได้ถึง 1,000 ลิตรเลยด้วยระบบกรองน้ำ X กา3ขั้นตอน เสร็จแล้วให้นำมาใส่กับหัวก๊อกนะคะ ก่อนใช้งานเนี่ยอย่าลืมเปิดน้ำทิ้งไว้ประมาณ 3-5 นาที เพื่อความสบายใจของเรา ก่อนที่จะใช้งานจริงๆค่ะ จะล้างผักผลไม้นะคะ หรือว่าจะใช้ทำอาหารต่างๆ ก็สะอาดขึ้นอีกขั้นแล้วค่ะเพราะเจ้าตัวนี้นะคะ จะช่วยลดคลอรีน ตะกั่ว อนุภาคต่างๆ ได้ถึง 0.1 ไมครอน และยังช่วยลดเชื้อโรคหินปูน สนิมได้อีกด้วยค่ะ วันนี้จะนำน้ำกรองนะคะ มาทำน้ำซุปของหมูกระทะคนผสมให้เข้ากันนะคะ พอกินเสร็จแล้วก็ต่อด้วยผลไม้เลยค่ะ เหมือนเดิมเลย เอามาล้างกับน้ำกรอง ช่วงนี้นะคะ ดูแลความสะอาดสุดๆ โดยเฉพาะของที่เรากินเข้าไปสำหรับคุณพ่อคุณแม่บ้านไหนนะคะ ที่สนใจจัดเลยค่ะ ราคาดีมาก เดี๋ยวทิ้งพิกัดไว้ให้ในตะกร้านะคะ ใครสนใจไปกดสั่งได้เลยจ้า